ก็มันนี้นะ
ไปบ่ได้ โคนมันบอดทุกคนบอดแล้วมันอยู่นี่นี่ เอาแหมากลัวมันสิใกล้กว่า
หมู่มัน
ที่ก็คนเคยมาเลยให้งาน คือไปถึง ย่านถือก็ถือไว้เนาะ บ่ทอดถือแล้วบ่มีใครอยู่
เต้ยมันลามมาด้วยนี่
จับมาเป็นดอกน้อง ถ้าน้องมีเป็ดนี่จัง เห็น มันจะตึกบ้านนี้ ย่อมวันมันโหลด แล้วเอาอันโหลด ตึกเลยมันอื่นมันแรงโหลด ได้บุญสามเขา ทุกนี้หาปลา พระเขาจะเอามักเทศบวชว่า ปลาเปสะ หาสื่อน้องก็อุ้มไม่หันสื่อเอาไม่หันสื่อ ถือข้าละโต ใครก็สื่อก็ใคร มีภูมิน้องที่ ปลาจะบุญสามหลอน นาน จังหัน ไปจังหันจะโต ถ้าเป็นปลาเป็นนั่นเกี่ยวกับ ใช่ก็คือปลาเดียวนะ ตามลูกคิดมันเนี่ย จมดึงออกเว้ย ตาม ได้แล้ว มันอยู่ข้างในเนาะ นั่นพอละตัวนึงน่ะดีใจแล้วนี่
ปลาเค็ง
โอ้ยไอ้พวกตัวแพ้มาอยู่อ่ะ
งูงูไอ้จานต้องงูเอาอยู่
ฮะ
ลุงไปไปรอด
แพ้เองมาบ่ได้งง
สั้นห่างเลยเนี่ยนี่บ่
เอา
บ่มันมันขอนสั้นห่างวะเนี่ย
หนักเลย
เออ สั้นสั้นห่าง
มาที่เห็นแต่บ่ได้อยากเขามาคนไหนได้ห้าโมงนานก็เลยเห็นแต่ก็เลยไม่โอกาสอยากรู้ไปเก่งโอ้เขาไปหาก็ได้
เออ ใช่เจ้าไม่ออกก็ให้มาอยู่พอเห็นไม่ออกก็มาขาย
แล้วบ่ได้อันนี้
พอเห็นไม่ออกก็มาขายผมว่า
มา
เอาไปใส่น้าวะ มันอาไม่ลุง
ต้มเนี่ยหลบไม่เสาที่บอก
ไงเลย
กัน
เอาดังถูกฟังวะ
บ่โอเคเนี่ย
อยู่ปออะไรเหรอมออะไรเหรอ
มหนึ่ง
โอ้ยเย็นโค
เย็นโค เยอะละเจ๊ปลาใหญ่ปลาใหญ่
พี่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 ไม่อยู่พี่
โอ้พี่ตูม
ไอ้คิดหาพักไปเลย ปลาใหญ่วะซอยเซ่ เออโอ้ มันอยู่ในหันดา
ขาดเด้อน้อง
ถ้าน้องมีก็มี พี่น้องอยู่หน้ามึงมีปลาคอยัง ทำเลดี
สุดเทวริสามน้ำ
เอ้าอีพ่อว่า
ใจเอา
อย่าไปลงอยู่มันลืมแล้วว่ามันจะไก่บุญ
สีผ้า
น้องห่วย เออบุญบุญอยู่เออคืออยู่ ไม่หน่อยเล่ามีปัญหา
แต่ตัวนี้ตัวนี้เอาเบิดเอาเว้ยเอาเป็นได้ละขวาบาน
เดี๋ยวนะสั้นสั้นเต้ย
เบิด เบิดที่สันเลยฮะ
สั้นสั้น
คนเด่น
บอยไงผมลากไปจะปวดหน่อยไม่พูดไหน
แก้วนี่แล้วเขาคุยยุ่งเทพไปได้ มันหลายคนกับพ่อเห็ดก็หน่อยคนจะโอ้ย
อย่าไปแบบพืช
อย่าไปเปิด
อย่าแพ้อย่าแพ้
ตามมือไปต้องย่างให้หวย
จะตกนะจะตกนะจะตกนะ
โดดวะ
หนักให้เหลือหน่อยนึงมันจะเพื่อนยังมาหมุนออกเบิด
ถ้าเหลือก็โหเหลือลากขึ้นเลยเนี่ยว่าขึ้นเลยลากขึ้นเลยไปเก็บโคก
โอ้ยใหญ่ใหญ่
เอาขึ้นมาเลยพ่อโต๊ะเอาโต๊ะขึ้นมาเลยโต๊ะ
มาห้องโต๊ะขึ้นเลย
ขึ้นมาเลย
เพราะว่าเตยยังออก
เฮ้ยพ่อเนี่ยมันหลายคน
เอาแล้วหันเบา
อีกแน่
เฮ้ย น่าน่าจะคือบ่อยที่ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นตรงไหนเดี๋ยว
เศร้าว่ะ
ขึ้นท่านี่ละ
อย่าติ้งอย่าติ้ง
ท่านี่ละหลายคนแล้ว
เศร้าบ่เศร้า
เอาขึ้นแน่มัน
เจ้าหาหาบอยู่
เอาขึ้นแน่มันหนักเอาขึ้น
เจ้าหาหาบ
เอาขึ้นแน่มันโต๊ะออกมามา
มันหนัก
เอาขึ้นแน่มันโต๊ะ
เห็นว่าก็ดี
อ๋อจะเอาขึ้นแน่
ออกมันก็ได้บาท
บ่ออกดอก
บ้าจะออกแค่นั้นเอียนเอียนใส่ใส่
เอียนหลายตัว
ว้ายเย็นโคตร
โอ้ย
โอ้ยเห็น
มันใหญ่บุญ
ไปก็ยังทีเดียว รถถีบไปเศร้าแล้วบาดเศร้าเศร้าเศร้าเนี่ยโค เที่ยวไปรอบอีกก่อนโอ้ยโค
มันใหญ่มันหัวขวนอยู่บุญ
นักขี้กระเดียวด้วยบาดนี่
ดึงแขนดึงแขนนะ
โอ้ยเลยสวยเลย ก็เจ้าเลยสวยได้เร็ว
บอกว่าจับจับขอบคุณ
เอาให้โอ้โหให้เอาให้นะให้ได้เลย
เออน้ำบักจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำจับน้ำบักจับ
โอ้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำบักจับเดี๋ยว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 เฝ้าเฝ้า น้ำบักจับ
ไม่แล้วพี่สอบ
ผลงาน
เอาบาทงานครับ
เขาเขาแก้กับมยงเขามยงว่า
เออส่งผลงาน
ไปว่าเนี่ยนะไปกับว่าเนี่ยว่า
เดือดตัว
โต
ว้ายแถวแบบนี้
แต่ว่างานที่แต่สมองเขาครบ
ว่าเอียนด้วยนะ
เอียน
เอียน
เอาเนี่ยมาใส่เนี่ยใส่
ไอ้เอาขู่มานำบ้าน
คุกก็ว่ามา
สอบมาใส่
โอ้ยเอียนหลายตัว
ขู่เลย
โอ้มีปลาไหล
มาใส่เลย
อ๋อเจ๊ดาปลาคอใหญ่เด้
มันห้องงูงูคุยคุย
เอ้า
เป็นต้มอยู่พุ่น
ไม่ไม่นี่ไป
โอ้โหมันว่าว่าโอ้ได้เลยนะ โอ้พี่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 มันหลายชั้น หลายชั้นหลายชั้น พี่
ออกสั่งรายการได้พี่ตัว
เออ เออได้โชคทายอยู่
ตัวใหญ่
อืม อืม ปลาดุกระวังปลาดุกนะ
ในรอบเดียวว่ะเฮ้ยเฮ็ดจังซี่
อืมเห็นบ่เออ
เบิดทุกศพก็รอบเดียว
เออ แน่นอนอาจารย์
เออปลาดุกปลาดุก
อืม อืม
ปลาโคกคือไง
เออ
โอ้พี่ตัวนึงพี่
เออเออปลาโคกเออเออโอ้ สุดยอดประเทศไทย เออเออลุง ฮะ
บ่ได้หาเตรียมเด้อปลาดุก
บ่ได้บ่ได้เปลืองสูงลงไปหรือแต่ขี้ตม
มันคือสอนนี่ดอกกระดี่ครับว่ะ
แต่บ่เห็นดอก เอาท้ายท้ายคุณอาท้าย นี่ท้ายนี่แน่นี่ท้ายนี่เอานี่ท้ายตัวนี้เว้ย ท้ายตัวนี้นี่ มามาโซ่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 มาท้าย นี่
นี่นี่
โซ่โซ่ท้ายตัวนี้นี่ ท้ายท้ายนี่ ท้ายใกล้
สำคัญแล้วครับทำเลย
ก็ติดใจ
ปลาดุกโอ้โดน
ๆ
อุ้ยก็ยังอยากอยู่
โอ้ยัง
โอ้แมงดาแมงดา
ไปฟัง
เด้ตัวนั้น
นี่บ่
มองได้ตอดหาง
ไปซื้อปลาตลาด
จะตอดว่าไม่
ปลาตลาดเขาไหนดิข้าวปลาตลาดซื้อปลาตลาด
อืมได้การได้การแต่ว่าคันบ่มีอันนี้พอบ่ได้เหรอคันบ่มี
บ่ได้
ผักคันน้องเป็นแปน
นี่เขากินได้ดินี่เขากินได้ดิ
อืม
แตงมีสีสีอะไร
ต้องไม่แน่ส้นนะจังไง
สีชมพู
ถ้าเดี๋ยวลงไปอย่าเป็นแฟนเลยก็ขึ้นมาแต่แยงเดี๋ยว
นี่ต้องหาพวกโต๊ะส่วนหมากก่อน
มาหน่อยที่ได้
ยังไงเกินตัวนึง
โอ้โห
ได้ตัวอยู่ดิ
เท่าเถอะว่ะ
บ่ได้ไปหาเที่ยงใหญ่เกือม มือน้องมันงูร้ายกว่านี้เนาะ
มันพักตบหนา
งูแต่มัน
อันนี้พักตบมันน้อยนี่งูเขาสู้หน่อย
นี่เกือมนั่นไง
ลงน้องลงน้องเขา ต้มเคี่ยวเบิดก็ลงน้องนี่ปลาหน่อยยังมาตาย
นี่ไปฉีดปลาหน่อยตายมันมีเดี๋ยว
เกียร์ไปให้เบิด
เดี๋ยวเอาปลาก่อน
เดี๋ยวปลาซะก่อนนี่อยู่นี่ ปลาตัวใหญ่ก่อน
ปากกาวะนั่น โอ้ปลาหน่อยๆปลาอีกนั่น
ปลาอีด น่ะยังมีอยู่เลย แต่ว่าซาพักตบขึ้นตัวซ้ำเนี่ยมันขึ้นน้ำพักตบ
ยันยันมียันมีหู
เป็นโครก
ตบหูมันเลยนะคือปวด
ไอ้เจ๊ไปทางไหนเกือม
เจ๊ไปเบิ่งง่วงไอ้เขาต้องมาส่งไอ้กับ
เอาไปให้หมาความเท่ให้เจ้าให้แม่หมาความพาประทาน
เอาง่วงเมียนพวก
โอ้ได้แล้วบ่ตัวที่สังหารน่ะบ่
จังว่าจังว่าสิสังหารหรือจะมาเดี่ยงพูดนี่
ผ่านบ่บัด
ผ่าน
ผ่านบ่
อ่าสีลงน้องบัดนี้
อืมผ่านบ่เฮ้ย นี่นี่ตัวนี้นี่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 
โยนลงน้องแน่นปลาหน่อย
ปลาน้อยตรงนี่ ตรงปลาน้อยนี่ ไม่ได้ถ่ายคลิปนี่แม่ตรง
รอบเดียวครับ
ไม่โชค เออ
เขาได้เปิด
อ๋อพี่พี่พี่ อันนี้นี่นี่
ครับ
สวยแล้วเขาจะเอาเขาจะเอาของลงขั้วแล้วสวยแล้วเอิ้นน่ะ
เฮ้ยบ่
ถามปรึกษาพยาบาลผู้ช่วยเพิ่น
ขอขอคำคมหน่อยครับ
สวัสดีครับเออผมมา
ใครก็ไปตลาดเจ้า
คำคำคมหน่อยครับ
ใครก็ไปตลาด
โอ้ยรถข้างในอายถึงนั่นเลยเว้ย
ได้น้องแต่ว่ามีปลา
นี่จะไปยังไม่เป็น
น้ำมันบ่ ไปส่วนเล่าอย่าง
เฮ็ดเบิ่งจักปีให้มันดังจักปีได้ไหมหาแต่ปลาตลาดหลาย
แล้ว ไม่อยากเว้า
ยังหลายได้ป่า
เดี๋ยวใส่น้องหลาย
ว่าเขาก็ร้องตัวที่สองโอ้ยปลาก็กินหน่อยปลาน้อง
บ่บ่เอาลงแน่
แม่ส้มหน่อยเอาลงอีกบ่เสือลงเบิด
ลงอีกบ่ลงเบิดโลดมันอยู่คือเก่ามัน
บ่บ่ บ่ลงนี่
มันมาส่วนนะจะมาย่อนี่น้ำเหลือเต็มน้องมาผุน
ได้ย่อเดี๋ยวมันก็เต็มน้องแล้ว
จะมาสวนเอาเถอะนาน
เออ
ตัวนี้ให้มันตายอยู่เท่านี้แล้วตัวนี้ก็บ่เบิดเลย
มาใส่
มันก็คือมันมันคือได้เอียนหลายตัวเนาะ
โอ้
มันอยู่ในผักตบเด้อันแม่ปะมันอยู่ในหันเด้
โอ้
พูดนะในหันเด้แม่ปะมันอยู่ตอนเขาเจ้าสอนบาทเดียว
เครื่องก็ทุกคนอยู่นี่
นะมาต้มเป็ดปลาไหลไป
เดี๋ยวลายเนาะ เอียนโผล่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เจ้าของใหญ่ได้หัว ใจออกเลยใจออกเลย
เออมุ้ยเขาเก็บไว้ดิ แม่เจ็บเขาไว้เจ้าจะเผามาให้เจ็บไว้ให้แม่